มื้อนี้ก็เราก็มาเที่ยว เคิ้นว่าป่าดำ จะมีทะเลสาบ ก็บ่ใหญ่ปานใด
เป็นปล่องภูเขาไฟแต่ก่อน
เป็นปล่องภูภูเขาไฟแต่ก่อนซั้น
เขาว่าว่าซั่น
เขาว่าถ้าไผดึกก้อนหินลงไปนี่สิมีสัตว์ประหลาดขึ้นมากินคน นี่ คนนี้ว่า <laughs> มีผีซั้น
มีผีมีนิทานเว้า
อืม ลองดึกลงไปดูล่ะ สิมีบ่
บ่ถ้าดึกลงไปปุ๊บนี่ฟ้าฝนฟ้าที่คะนองเลยฝนที่ตก
ลองเบิ่งดูล่ะก็สิตกอยู่นี่ <laughs> มา
คนนี่อากาศดีว่ากันต้องเอายาแก้หนาวกันซื้อฝากกันที่ที่แจ๊ะหนาวว่าอากาศดี
นี่เป็นเวลาสิบโมงสามสิบแปดนาที อยู่ประเทศเยอรมันนี เป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนหก
เอาตั้งสไตล์มาใส่ ไม่เห็นครั้งเลย
ตรงนี้เคยมีประวัติศาสตร์ เคยเขียนไว้ในหนังสือแล้วก็เคยเรียนมานำ
Vielleicht nehmen wir mal kurz Feuer, aber Weil ja, das sind ja wieder Probleme. Ja, ich habe den Spruch jetzt nicht. Ah, ich habe den wieder gleich. Ja? Gibt's was Neues?